สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์ไทบ้านTL วันนี้จะพามาซื้อกับข้าว ฝนตกช่วง3 โมงกว่าตอนนี้ก็4 โมงกว่า4 โมงกว่าๆมาซื้อกับข้าวช่วงแลงๆตลาดแลงเขมราฐ ไปเข้าไปเบิ่งนำกันว่า บรรยากาศจะเป็นแนวไหน
ปูครับ
ปู
ปูนา
ปูนาเนาะ
ออย
เออ
เหลืองๆหน่อยอ่ะ แล้วก็เอามาฝานฝานฝาน
เออ
กินทุกเช้าครับ
แก้โรคกระเพาะ โอ้กล้วยดิบเนี่ย
ถ้าว่าเขามาตากแห้งไงอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยเอามาตากแห้งตากแห้งแล้วก็เอามาเคี้ยวกิน ได้ครับ
โอ้ครับครับ
กล้วยดิบอะเคลือบกระเพาะดี
แม่นบ่
ครับผม
โอ้ย
เนี่ยเป็นแบบเนี้ยเราไปฝานเลยนะครับ
อันนี้ยังเยิงอยู่ ครับ
ไปฝานเลยแล้วก็ไปตากแดดให้แห้ง
อ๋ออ๋อ
แล้วก็เอามากิน
อ๋อครับ พวกเป็นแผลในกระเพาะนี่เนาะ
ครับผม
โอ้เนาะ
จะหาย
โอ้ยไปหาหมอ3 มื้อติดจังวะ
โอ้โหหาหมอ
<laughs>
วันนั้นผมปวดท้องเหมือนกันเป็นโรคกระเพาะเนี่ยไปหาหมอ3
ฉีดยาฉีด
วันอ่ะยังไม่หายเลย
เออ
ยังปวดเหมือนเดิม
เออ
หมอให้ยาแก้ปวดมากินมันก็ยังปวดอยู่เรื่อยๆไง
เออเห็นเขาบอกว่าเอากล้วยดิบกินน่ะ
นี่แล้ว กล้วยดิบนี่แล้วฝานตากแดดเลย
โอ้ครับครับเดี๋ยวจะลองเบิ่ง
แห้งเลย
เมื่อวานเอาไปหาหวี มันหน่วยบ่ใหญ่แนวนี่ดอกเดี๋ยวจะลองกินเบิ่งก่อน
ตอนนี้ โจ้เล่าได้สบายแล้ว
<laughs> ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับครับ
มะพร้าวครับผม ส่วนทางออกทางลานจอดรถเขมราฐ จะเป็นลานขายของทางนอกก็มีครับโอ้หอยเนาะ เอ้าปลา ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ค่ะ
โอ้ปลาซิวเนาะปลาซิวลงต่อลงรีบ่นี่
แม่นค่ะ
โอ้ พอดีเลยช่วงนี้น้ำกำลังลงกำลังหลากเนาะ
ค่ะ
ปลากำลังลงนี่หอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่หรือหอยโข่งนี่
เชอรี่ค่ะ
บ่ มีหอยโข่งบ่
บ่มีค่ะแต่ก่อนมันมีเดี๋ยวนี้มันมีหอยนี่แล้วมันบ่มี
สูญพันธุ์แล้วค่ะ
บ่ โอ้
หอยจูบก็ยังจะอึดแล้วค่ะ
บ่ <laughs> นับมื้อเนาะ
หอยเชอรี่มาแทนเดี๋ยวนี้
เออพวกเขาใส่ยาเนาะ อยากได้หอยโข่งอะนะ
บ่มีค่ะ
หาไสก็บ่มี
มันตายย้อนรถไถค่ะ ที่แรกเขาใส่รถแต๊กๆมันบ่ค่ะเดี๋ยวนี้มันใส่รถไถไงมันเหยียบมันแตก
ครับๆอ๋อแม่นแล้วครับอืม
แม่นค่ะสมัยตะกี้เพิ่นใส่ควายจังซี่มันก็เลย
ครับขอบคุณครับ อืมๆ
เยอะหลาย
ครับๆขอบคุณครับผม เอามื้อนี้วันศีลบ่คือมีดอกไม้
บ่ค่ะ
อ๋อ
พวงซื่อๆนี่ล่ะผู้
อ๋องามเนาะ
เคยเห็น
อ๋อครับๆๆๆ <laughs> ครับ ครับผม ตลาดเขมราฐครับตลาดตอนเย็นเนาะช่วงนี้ก็ประมาณ4โมงกว่าจะ5โมงนะครับเนาะ อันนี้เห็ด
เฮ็ดไข่เท่าใดนี่
เห็ด
100แม่90ก็เอาแต่ของแม่เพิ่นฝากมาไอ้ของหนู80 บาท หนูมาได้ล่างจ้าข้างหน้าน่ะ
อืม
80 บาท
ฮอดมีฮอดยอดโมงตัวนี้
จ้างามค่ะสวยเฮ็ดจูมมีแต่จูมใหญ่ๆน่ะ
ครับ
นี่จูมใหญ่อยู่ด้วยค่ะนะ
แม่นนี่
แล้วก็ดอกมันใหญ่
โอ้งามเนาะ
ลดได้ก็ได้ 10 บาทหั่นนะของเพิ่นฝากมานะ
อืม
เบิ่งก่อนซักน้ำเบิ่งก่อนกับตัวนั้นกับ
จ้า
อืม
ตัวนี้
ตัวนี้หนูบ่ได้ล้างหนูขายโลดบ่ยากของหนูค่ะขาย 80 บาท
โอ้ตัวนี้ล้างเกลี้ยงเรียบร้อย <laughs> เมื่อแกง
จ้าตัวนี้เพิ่นล้างแล้ว
80 ก็บ่8เนาะ
แล้ว
มันบ่ได้แม่ไปลดหลายเพิ่นก็ว่าหนูตีของเพิ่นฝาก
อัน อืม อันนี้เห็ดซำมะปีบ่นี่เห็ดรวม
จ้าเฮ็ดรวมค่ะ จ้า
ขายจั่งใดน้อเห็ดรวม
อัน40 บาทจ้าสองกล่อง70
ครับโอ้
ลดได้อยู่ค่ะลดบ่ได้
อืมลดได้เพิ่นว่า
จ้าแต่
ล้างให้เรียบร้อย
ช่วงนี้กำลังเห็ดออกเนาะจักหน่อยก็เบิดยามแล้วเดะนี่
แม่นค่ะแม่น
ครับผม ฝาก FC มาเบิ่งนำกัน ครับขอบคุณครับผม อันนี้หมากไม้ เดี๋ยวจะเข้าไปซื้ออาหารสด เออบ่แม่นอาหารสด อาหารสำเร็จเนาะอันนี้ไข่เนาะ
มื้ออื่นก็ค่อยจ่ายบ่
ไข่ ไข่สด
ของแม่มีสองห่อ ก็บอกว่าเอา
ปลาเผา พริก หมักเลียนฟ้าโอ้มะขามหน่อยก็มี ขออนุญาตถ่ายเด้อแม่เด้อ ฝนตกกับอันนั้นเนาะถ่ายอยู่มีห่ม <laughs> โอ้ซาลาเปาบ่นี่ ครับเดี๋ยวเขาไปซื้ออาหารสำเร็จ เพราะว่าฝนตกลำบากยากเฮ็ด เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ตลาดสดเขมราฐตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวครับเบิ่งตลาดข้างใน อันแย่นี้ ก็ฝากซื้อมันมีแกงหน่อไม้เนาะ โอ้หน่อไม้ถุง มากวะเนาะโอ้มาอยู่ หน่อไม้ถุง ตลาดสดเขมราฐตอนเย็นนะครับ บรรยากาศตอนหลังฝนตก มีอาหารสำเร็จหลายอย่างครับพี่น้อง เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวก่อน ซื้อประจำก็เพิ่นร้านนี้ มาได้ ยังมีอยู่เนาะ ปลาแก้วป่ะนี่
ค่ะ
ตัวนี้เด้
นี่จะเป็นปลาซิวค่ะปลาซิวปลาขาวหมุนปลายังนะคะ
อ๋อ เอานี่
ปลาแก้วนะคะปลาแก้วจะบกขม
สองอัน นี่อันนี้มกปลาแก้วสองมกเนาะ เอาอันนี้ละอันนึง
จืดอันนึงนะคะ
แม่น <laughs> มาซื้อกินกับเพิ่นประจำ เพราะมื้อนี้มีปลาแก้วกับปลาซิวเนาะ ครับเดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตถ่ายจะข้าวน้อยนิดหนึ่ง <laughs> แบ่งปันให้ FC เบิ่งนำตลาดบ้านเฮา
เพจเลยค่ะ
ฮะ
เพจเลยค่ะ
มันเพจของ YouTube ขอบคุณครับ มาซื้อกับเพิ่นประจำพี่น้อง ก็มาเขมราฐ ตลาดแลงช่วงหลังฝนตกก็บ่มีหยัง ก็ได้หมก ปลาแก้วเนาะกับต้มจืดเพิ่น เดี๋ยวสิไปเบิ่งทางผุดโอ้หมากใหม่ก็มี หมากมังกร มังกรก็มี เอาหมากมังกรไปโลนึง จะสิซื้อหยังพี่น้องเอ้ยฝนตกไปมา หากินลำบาก ซื้อหมากใหม่ไปก็ เดี๋ยวไปทางพี่ หลายทางไปอยู่หันจื <laughs> ไปจอกแจ๊กครับผม ไปเบิ่งข้าวต้มหน่อยอีกก่อน ไปเอาข้าวต้มเนาะตอนนี้เนาะโอ้อันนี้ ถั่วงอกก็งามครับ หมองขายอาหารทะเล หอยแครงหอยลายยังมีเบิดแน่นอน ทางนี้คนหลาย
รักอย่าง
โอ้ขนมหวานน่ากินหลาย น่ากินอยู่แต่กินบ่ได้ รักษาสุขภาพก่อน โอ้ร้านขายผลไม้ ไปเปิดเพลงตื่ม ใส่กรอก แหนม แหนมแสบเลยแหนมเขมราฐได้แสบ แหนมเขมราฐแสบตัว
มาไว้บักโตกคือก็บ่ไปใส่แน่
ขอบคุณครับ แหนม งามครับ เป็นพวงเป็นพวง แหนมเขมราฐแซ่บเลยครับพี่น้อง
มียำรวมมีแหนมคุกค่ะ
โอ้ เรียกว่านะรวมแหนมซุป
ยำต่างๆค่ะ
ตลาดเขมราฐอาหารตอนเย็น ไปต้องไปเบิ่งอันนั้นต่อก่อน จะข้าวกับเมื่อเพราะว่า ครึ้มฝนตก ฝนตกช่วงจะ4 โมง3 โมงกว่า พอดีหยุด ก็เลยมาหารอซื้อแนวกิน
แกงเป็นหน่อไม้ส้ม
โอ้หลายอยู่ หลายอยู่ข้าง ก็หลาย ผักหญ้าแนวกิน เดี๋ยวไปเบิ่งข้าวต้มหน่อยก่อนเดี๋ยวเบิดก่อนแล้วก็บ่จัก น่า มาอยู่มุมนี้อีกแล้ว โอ้ลาบเข้า ลาบขออนุญาตถ่ายได้ด้วยครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปเนี่ย <laughs> โอ้แกงหน่อไม้ส้ม
ค่ะ
ลาบเข้าโอ้ยปนกบบ่ตัวนี้
ตัวนี้เป็นกบ ปนกบ
น่านแม่นอยู่โอ้ยน่าได้สื่อพ่อแล้ว บนแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แกงขี้เหล็กนี่เบิดปะย่างต่อมาเอาข้าวต้มกัน ข้าวต้มน้อยจะเบิดก่อน เบิดแล้วบ่
เหลือนิดนึงค่ะ
ยังอยู่ อันนี้เป็นข้าวต้ม มาจอบเพิ่นคู่มือเรื่องเทือมาเรื่องเทือกับบ่มา มื้อนี้ฟุกพี่น้องเดี๋ยวมากินข้าวต้ม โอ้ เอาอย่างละ20ครับ
ได้ค่ะสักครู่นะคะ
จ้า <laughs>
ปลาซิวบ่จ้า
เอาได้อันนี้แต่เพิ่นเอานั่นให้ยังกว่ามกปลาแก้ว <laughs>
ปลาซิว
โอ
หยุด้พักผ่อนไป2 วันค่ะ
เออ
มา
ว่าอยู่
ปิ้งปลาเข็ง ปิ้งไม้ละ20 บาท
<laughs> ปิ่งปลาเข็งเนาะ
จ้า
ปลาเข็งนาปลาเข็งลงรีบ่เนี่ย
จ้าลุงลีค่ะ
โอ้โหนี่เด้สดๆก็มีตัวปลาซิวครับ
สดๆก็มีค่ะ
โอ้ โอ้หลอดไฟ พี่น้องเลยตลาดเขมราฐช่วงเย็นเนาะ มาประจำแต่บ่ได้ ถ่ายลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเลย มื้อนี้ถือโอกาส หลังฝนตกเดี๋ยวเอาว่างใส่น้อยเนาะ
อ่านฝากหนูก่อนก็ได้ค่ะ
เอาตังค์ให้ก่อน สั่งก่อน40 บาทพอดี ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เจ้าประจำซื้อ กลับได้ตอนนี้
คนสวย
ตายแล้วรถอยู่ทางไหนล่ะลงทางหรอหมองจอดรถจะได้ อ๋อโอเคครับ มาทางที่ลงหมองจอดรถ โอ้ยเอารถไปจอดไว้ใช่หรอจัง อะ จะกลับแหละ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สไตล์ไทบ้านTL ด้วยนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ